วันนี้คุณไม่ถูกหวยใช่หรือไม่ครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีโชคไม่มีลาภนะครับไม่มีมายาวนานแล้วมาเช็คกันครับว่าบนเส้นลายมือของคุณมีสัญลักษณ์เหล่านี้อยู่หรือไม่และเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการแก้ไขด้วยนะครับเราต้องแก้ไขอย่างเป็นระบบครับมันก็ถึงจะมีลุ้นครับวันนี้ผมอาจารย์เอก ธนกรซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่ายนะครับชื่อในการสักยันต์ผมคืออาจารย์เอก ธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษี108บางซื่อครับ ฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กับผมด้วยนะฮะ แล้วก็ใครที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวคุณสามารถที่จะเข้าไปกดที่หน้าลิงก์หน้าโปรไฟล์กับผมได้ติดต่อมาได้เลยนะครับอ้าวต้องบอกท่านแบบนี้ครับคนที่มีสัญลักษณ์บนฝ่ามือนะเป็นเครื่องหมายดังนี้มีเครื่องหมายดอกจันนะครับมีเครื่องหมายกากบาทนะฮะหรือว่าเป็นเครื่องหมายคูณนี่นะ แล้วก็เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็กากบาทใหญ่บนกลางฝ่ามือนะครับหรือมีเครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับหรือว่าสามเหลี่ยมใหญ่แบบนี้นะครับบนฝ่ามือเนี่ย มักจะเป็นคนไม่มีโชคและอีกอันหนึ่งลืมบอกเส้นวาสนานะครับเส้นวาสนาคือเส้นที่วิ่งมาหานิ้วกลางนะครับวิ่งมาหยุดคือไม่พ้นเส้นสมองตรงนี้นะไม่พ้นวิ่งมาไม่พ้นเส้นสมอง นะครับมักจะเป็นคนที่โชคลาภไม่มีนะครับดวงชะตานี้เกิดมาให้ต่อสู้เหน็ดเหนื่อยทำงานแลกเงินนะใช้สติปัญญาในการแลกเงินนะทำคุณคนไม่คืนช่วยเหลืออะไรใครไปเนี่ยก็มักจะไม่ได้สิ่งนั้นตอบแทนกลับมาข้อดีของเส้นเหล่านี้อย่างเดียวเลย คือ คุณเป็นคนที่ แคล้วคลาดเอาคนที่มีเครื่องหมายกากบาทเครื่องหมายคูณเครื่องหมายบวก3สัญลักษณ์นี้นะคุณแคล้วคลาดเคยเฉียดตายมาแล้ว แต่คุณรอดมาได้ คุณจึงเป็นคนมี sixth sense ลางสังหรณ์ฝันถึงเหตุการณ์แม่นครับให้เลขให้หวยคนอื่นตรงซื้อเองไม่ค่อยถูกซื้อเอง20 บาทจะถูกบ่อย นะปีหนึ่ง24 งวดจะถูกประมาณ2งวด3งวด5งวดเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำบุญกับหมาแมวอะไรเงี้ยบ่อยๆคุณก็ถึงจะมีโอกาสที่จะถูกบ่อยส่วนคนที่มีสัญลักษณ์คือเส้นสามเหลี่ยมตรงนี้โอ้โหชีวิตนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคุณเนี่ยทำงานแลกเงินอย่างเดียวเลยเหนื่อยมากต่อสู้มากนานๆจะมีโชคคนที่มีสัญลักษณ์เส้นวาสนาไม่ทะลุเส้นสมองตรงนี้ก็เหมือนกันคุณเป็นดวงแบบเหน็ดเหนื่อยต่อสู้นะครับชีวิตนี้คือไม่ค่อยได้อะไรมาง่ายๆต้องออกแรงทีนี้วิธีการแก้ไขครับนะ1คุณต้องกตัญญูต่อบิดามารดา2ทำบุญให้ทานเป็นประจำ3สวดคาถาเงินล้านวัดท่าสูง4สวดคาถา ฉิมพระฉิมพีหรือว่าพระศิวลีเถระเนี่ยของแม่บุญเรือนบ่อยๆนี่คือการแก้นะ เสร็จแล้วคุณก็จัดบ้านคุณให้หอมให้สะอาดโอกาสหน้างวดหน้าอาจจะเป็นของคุณครับ